สวัสดีครับพบกับช่อง Taokaemai นะครับอยู่กับช่วงเวลาของรายการป้ายยาหนังสือครับสำหรับหนังสือที่จะนำมาแนะนำและก็แชร์ให้กับทุกท่านวันนี้เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าแชร์ประสบการณ์สร้างเงินล้านจากออนไลน์นะครับหนังสือเล่มนี้ครับ ก็จะมอบในเรื่องของแนวความคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความคิดในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ครับไปจนถึงการลงมือทำแล้วก็สร้างธุรกิจออนไลน์ของตนเองไปทีละขั้นตอนจนประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาหนังสือนะฮะหรือคู่มือในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์ครับต้องบอกว่าโลกออนไลน์คือโลกแห่งโอกาสสำหรับผู้ที่มองเห็นโอกาสของตนเอง โลกนี้คือโลกที่ทุกๆคนแทบจะมีความเท่าเทียมกันโลกที่มีแบรนด์เล็กๆสามารถต่อกรกับแบรนด์ใหญ่ได้อย่างสูสีหากแบรนด์เล็กนั้นๆเก่งจริง คุณก็มีโอกาสที่จะสร้างเงินล้านจากโลกออนไลน์ได้อย่างไม่ยากหนังสือแชร์ประสบการณ์สร้างเงินล้านจากออนไลน์เล่มนี้ครับคือหนังสือที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่สร้างธุรกิจออนไลน์จนสร้างเงินล้านได้ด้วยตนเอง เริ่มต้นจากศูนย์สู่ล้านอย่างแท้จริงภายใต้แนวความคิดการทำธุรกิจและวิธีการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหนังสือเล่มนี้ครับจะมีความน่าสนใจขนาดไหนเราจะมาทำการรีวิวนะครับและก็ลองป้ายยาให้กับทุกท่านนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะฮะผู้แต่งก็คือคุณสุทัศน์ศรีพรหมนะครับ คุณสุทัศน์เนี่ย จากอดีตนะครับเป็น เด็กที่ยากจนนะครับเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนนะครับมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับติดสอยห้อยตามพระอาจารย์แล้วก็เข้าบวชเรียนเพื่อหาโอกาสทางด้านเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งเขาก็ต้องดิ้นรนหาหนทาง สำหรับตนเองจนกระทั่งเขาสำเร็จนะปริญญาตรีนะจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับหลังจากนั้นครับคุณสุทัศน์เองก็เริ่มต้นทำงานนะก็ทำงานมาแทบทุกอย่างครับตั้งแต่พนักงานขายซิมโทรศัพท์นะไปจนถึงพนักงานห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์จนเขาสามารถไต่เต้าสู่ตำแหน่ง ที่สูงขึ้นนะครับจากความสามารถของตนเองซึ่งในระหว่างนี้ครับเขาก็มองหาโอกาสของตนเองและก็เริ่มทำธุรกิจออนไลน์เป็นของตนเองในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของร้านบูชาสังฆภัณฑ์ออนไลน์และก็กรรมการผู้จัดการร้านบุญสังฆภัณฑ์ออนไลน์นะครับก่อนที่จะเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจด้านการตลาดออนไลน์รวมถึงเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ให้กับหน่วยงานต่างๆอีกหลายองค์กรเลยทีเดียวนะครับ คุณสุทัศน์ครับถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของผู้ที่มี การเปลี่ยนแปลงของชีวิตของตนเองนะจากการใช้ช่องทางออนไลน์โดยเขา ต้องการที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ด้อยโอกาสกว่านะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาของตนเองครับตนเองสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของตนเองได้และประสบความสำเร็จรวมถึงมีความสุข กับตนเองได้ด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้ครับเรารู้จักผู้แต่งแล้วนะหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครใครควรจะอ่านนะครับต้องบอกว่าหากคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่กำลังมองหา ทางนะครับของตนเองบนทางโลก Online นะครับนี่คือหนังสือที่พร้อมจะมอบแนวความคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความคิดในการทำธุรกิจไปจนถึงการลงมือทำสร้างธุรกิจของตนเองไปทีละขั้นตอนคุณสุทัศน์ครับได้ถ่ายทอดแนวความคิดจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจออนไลน์ซึ่งเป็นการกลั่นออกมาจากมุมมองและประสบการณ์ตรงที่เขาได้ทำมาตลอดเส้นทางการทำธุรกิจของเขาครับโดยในช่วงต้นครับคุณสุทัศน์ได้ปูเรื่องราวเล่าประสบการณ์นะสิ่งที่เขาทำมาก่อนที่จะเข้าสู่โลกออนไลน์นะครับส่วนของ part ต่อไปครับก็แชร์ประสบการณ์แนวความคิดที่น่าสนใจให้ผู้อ่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ของตนเองได้อย่างเหมาะสมนะฮะรวมไปถึงนะมือใหม่ที่ต้องการสร้างตัวเองนะสื่อสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็สามารถนำแนวความคิดและวิธีการไปใช้งานต่อยอดดำเนินธุรกิจได้อย่างไม่ยากนะหนังสือเล่มนี้จึงเหมาะกับทุกคนที่อยากจะหาโอกาสและสร้างโอกาสให้กับตนเองบนโลกออนไลน์อย่างแท้จริงครับความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ครับ มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับ มีภาพของแนวความคิดที่ชัดเจนนะทำให้ผู้อ่านเนี่ยมองภาพตามไปได้ไม่ยากนะครับ ภาพของแนวความคิดที่ชัดเจนคือจุดแข็งที่คุณสุทัศน์ได้นำมาถ่ายทอดแนวความคิดในการทำธุรกิจออนไลน์ของตนเองลงสู่หนังสือเล่มนี้ครับคุณสุทัศน์ได้ถ่ายทอดแนวความคิดจากจุดเริ่มต้น ที่ศูนย์นะครับคือผู้ที่ไม่เคยรู้จักธุรกิจเลยแม้แต่น้อยนะครับผ่านการเปลี่ยนแปลงกระบวนการความคิดที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ย จะ ทำการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวเองได้อย่างไรหากต้องการที่จะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ ภาพของแนวความคิดที่ชัดเจนและถูกถ่ายทอดออกมานี้ครับ จึงเรียกได้ว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ย น่าอ่านนะครับและผู้อ่านเองก็ได้ประโยชน์โดยตรงจากหนังสือเล่มนี้คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องมีมโนทัศน์นะครับหรือมี vision หรือมีภาพในสมองของเราก่อนเนาะนะครับบางทีเราไม่มีภาพว่ามันจะทำยังไงนะหนังสือเล่มนี้ก็สามารถถ่ายทอดให้เราได้เห็นภาพเหล่านี้ออกมาก่อนนะครับ อย่างที่2ครับ จุดที่น่าสนใจก็คือประสบการณ์ของผู้เขียนเองเนี่ยที่ถ่ายทอดออกมาคือสิ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านด้วยเช่นกันนะครับ หากแนวความคิดที่ชัดเจนคือจุดแข็งหนังสือที่ของเล่มนี้ครับการถ่ายทอดประสบการณ์โดยตรงของตนเองนะครับของผู้เขียนเองนะครับที่เริ่มต้นจากศูนย์ผ่านการทำงานตั้งแต่การเป็น พนักงานนะครับพนักงานรายวันนะครับพนักงานเดินนะแจกใบปลิวต่างๆนะครับตำแหน่งไม่ได้มีอะไรใหญ่โตไปถึงประสบการณ์การทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นและการก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจออนไลน์ก็คืออาวุธเด็ดที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ตัวของผู้อ่านได้ไม่ยากนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คุณสุทัศน์เองก็ต้องการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนตัวเล็กๆครับ ว่าอย่างตัวเขาเองก็สามารถทำได้นะครับแทบจะไม่มีอะไรนะชีวิตเริ่มจากติดลบนะครับแต่ก็สามารถเติบโตแล้วก็ก้าวเข้ามาประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ได้นะครับเมื่อคุณสุทัศน์ทำได้นะครับแรงบันดาลใจเหล่านี้ครับก็ถูกถ่ายทอดออกมาว่าเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยบอกตัวเองว่าเราเองก็สามารถที่จะทำได้และประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ ข้อที่3ครับความน่าสนใจก็คือว่าการถ่ายทอดลำดับขั้นตอนวิธีการสร้างธุรกิจออนไลน์อย่างชัดเจนและก็สอดแทรกแนวความคิดที่น่าสนใจลงไปในเนื้อหาเป็นระยะระยะนะครับ การปูพื้นนะการปูพื้นของหนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนตำราอาหารนะที่ถ่ายทอดเนื้อหาเรื่องราวเป็นขั้นเป็นตอน อย่างมีระบบระเบียบนะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถอ่านแล้วก็นำไปทำตามได้ไม่ยากนะ แต่นอกเหนือจากการที่วางแนวทางในเรื่องของการถ่ายทอดเนื้อหาทีละขั้นตอนแล้วนะครับสิ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจก็คือการที่พยายามสอดแทรกมุมมองแล้วก็แนวความคิดของผู้เขียนเองนะครับโดยการแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะที่น่าสนใจลงไปในหนังสือเป็นระยะนะครับจึงทำให้หนังสือเล่มนี้ครับไม่ใช่หนังสือวิชาการนะครับแต่เป็นหนังสือที่พร้อมจะเปิดเผยเคล็ดลับความสำเร็จให้ผู้อ่านได้เรียนรู้ไปด้วยกันและเสมือนมีโค้ชนะผู้เชี่ยวชาญมาจับมือให้เริ่มต้นสร้างธุรกิจออนไลน์ไปทีละขั้นตอนนะอย่างมั่นคงนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นหนังสืออีกเล่มนะครับที่ เราเองเนี่ยก็อยากจะป้ายยาทุกท่านนะครับหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะครับพบว่าหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือเล่มที่ถ่ายทอดประสบการณ์ที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะโดยความน่าสนใจแรกก็คือการถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนะผ่านการบอกเล่าเรื่องราวชีวิตการทำงานของผู้เขียนตั้งแต่เริ่มที่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักนะครับว่าต้องทำอะไรอย่างไรและไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจเนี่ยออนไลน์เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยซ้ำครับหนังสือเล่มนี้ครับทำให้ผู้อ่านจะต้องได้รู้จัก ได้เรียนรู้แนวคิดและก็การพัฒนาตนเองของผู้เขียนที่เติบโตขึ้นผ่านความรับผิดชอบต่อการทำงานในตำแหน่งต่างๆซึ่งผู้เขียนเองเนี่ย ก็ได้รู้จักการทำธุรกิจและวิธีการทำการตลาดออนไลน์เพิ่มขึ้นสั่งสมไปนะครับมันเป็นการปูพื้นไปทีละเม็ดทีละเม็ดเหมือนการปลูกต้นไม้แล้วครับค่อยๆพรวนดินค่อยๆใส่เมล็ดพันธุ์เข้าไปนะครับมีการรดน้ำพรวนดินถ้าจะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละขั้นตอนนะครับไม่มีสูตรลัดนะครับในส่วนต่อมาครับหนังสือเล่มนี้ครับถ่ายทอดความรู้พื้นฐานการทำธุรกิจออนไลน์โดยไล่ตั้งแต่วิธีการพื้นฐานนะ ที่สุดนะ ไปจนถึงการขั้นประยุกต์ใช้นะโดยเนื้อหาในแต่ละเรื่องเนี่ยถูกกลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนดังนั้นครับจึงมีการสอดแทรกแนวความคิดของผู้เขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้อยู่เป็นระยะระยะนะฮะซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะทำให้ผู้อ่านเองเนี่ยจะได้รู้สึกถึงความน่าสนใจและทำให้ผู้อ่านตามไปเรื่อยๆจนจบเล่ม ในขณะที่เนื้อหาภายในนะมีการแชร์ประสบการณ์เรื่องราวประสบการณ์นะครับ จึงทำให้หนังสือเล่มนี้มีเสน่ห์ที่ไม่ทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่าอ่านหนังสือตำราวิชาการจนน่าเบื่อจนเกินไปนะครับแต่เหมือนกำลังอ่านนิยายนะครับอ่านเรื่องราวชีวิตอ่านพิมพ์เขียวความสำเร็จที่เข้าใจง่ายใช้ภาษาที่เป็นธรรมชาตินะครับเข้าถึงง่ายนะภาษาที่ง่ายได้นะครับ โลกออนไลน์ครับยังคงเป็นโลกที่เปิดกว้างสำหรับผู้ที่ต้องการหาสิ่ง ที่ตนเองนะครับกำลังมองหานะครับและก็เป็นทางที่ จะสร้างตัวตนรวมถึงสร้างโอกาสสร้างรายได้นะครับหากคุณเป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะมีเงินล้านผ่านช่องทางออนไลน์ครับหนังสือแชร์ประสบการณ์สร้างเงินล้านจากออนไลน์เล่มนี้ครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับที่เราอยากจะป้ายยาให้กับทุกท่านได้ไปลองอ่านนะครับถ้าสามารถหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ครับที่ร้านหนังสือชั้นนำนะ C1 B2S 9 In นะหรืออยากจะสั่งซื้อออนไลน์ก็สามารถสั่งซื้อจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากทุกท่านครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้นะครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้การเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆเกร็ดเคล็ดลับ การทำธุรกิจนะข่าวสารจากทั้งในและก็ต่างประเทศครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ